สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมก็สามารถทำเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทต่อวันเลยนะครับทำเงินได้ไม่จำกัดนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเป็นการเล่นเกมทำเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับการทำเงินเนี่ยก็ไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้นะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเริ่มต้นกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store จากนั้นนะครับดูในคลิปนะผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า KittyLove นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์นะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับในการเข้าสู่ระบบหรือว่าในการสมัครเนี่ยจะเป็นการสมัครผ่าน Google หรือว่าอีเมลถ้าเราไม่เข้าใจขั้นตอนการสมัครนะครับด้านล่างคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแยกไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรและก็จะเป็นในส่วนของวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูนะครับในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะรับเงินเข้า Truemoney Wallet ได้นะครับในส่วนของด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเรานะครับแล้วก็จะมีเพชรนะครับสำหรับตัวคะแนนเหรียญทองตัวนี้เนี่ยเรากดดูได้นะว่าประวัติคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างนะครับการเชิญเพื่อนการเล่นเกมนะครับแล้วก็จะมีประวัติการถอนเงินให้เราดูด้วยนะครับตัวนี้เป็นคำว่าถอนในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลา สิบโมงเจ็ดนาทีนะครับอันนี้ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเรามาดูจำนวนเพชรนะครับผมตัวเพชรหรือว่าอัญมณีนะครับตรงนี้เราสามารถกดรับเพิ่มได้นะครับโดยการกดคำว่ารับเพิ่มนะครับในส่วนของการดูแอดวิดีโอโฆษณาหรือการตอบข้อเสนองานต่างๆนะครับเราจะได้รับเพชรนะนี่ผมกดดูให้นะครับในส่วนของการรับเพชรจากการดูโฆษณานะครับก็กดดูประมาณนี้เลยโอเคนะครับตัวนี้ผมได้รับตั๋วใหม่แล้วนะครับในการรับจากการดูโฆษณาเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับได้รับมาที่หนึ่งเพชรเนาะแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับในส่วนของเพชรตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในส่วนของการซื้อของเล่นให้แมวของเรานะครับเพื่อที่จะ ได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับ ผมยังขาดอีกแค่หนึ่งเพชรนะในการกดในส่วนของลูกเทนนิสนะครับด้านล่างห้าเพชรเนี่ยเราก็ทำการกดดูโฆษณาเหมือนเดิมได้เลยในการรับให้ครบนะอ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ได้รับในส่วนของเพชรครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขการให้บริการ นโยบายความเป็นส่วนตัว แล้วก็ feedback นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการออกจากระบบด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมานะครับ ในส่วนของสามเมนูตรงนี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะด้านบน เรามาดูฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับ ด้านซ้ายตัวแรกนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อเสนองานนะครับ มีงานให้เราทำสองแบบ หนึ่ง คือการเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ สอง คือการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามในการสร้างรายได้นะ เริ่มจากการเล่นเกมด้านบนนะครับ กดคำว่าไปได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ สายเล่นเกมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเกมติดตั้งตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ก็จะมีเกมให้เราเลือกนะครับอันนี้ก็จะมี Play Now นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเกมด้านล่างนะ เป็นในส่วนของ Survival นะฮะ เราก็สามารถเลือกติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้งนะครับก็กด Play Now ตรงนี้นะครับผม แต่ละเกมได้เลย จากนั้นนะครับเราก็มากดตรงคำว่า My Game ในส่วนของ My Game เนี่ยเขาก็จะเป็นในส่วนของเกมที่เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะขึ้นรวมให้เราตรงนี้เลย อันนี้คือการเล่นเกมทำรายได้นะครับ ข้อแรก ข้อที่สองนะครับ เป็นการทำแบบสำรวจจากเว็บไซต์ของ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับ ใครที่เป็นสายแบบสำรวจหรือว่าเคยทำเว็บไซต์ของ ซี พี เอ็กซ์ อยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับรายได้นะครับ ในการทำนะครับ เราก็เลือกแบบสำรวจในการทำได้เลยนะครับ ใช้เวลาทำก็ตามที่เขาระบุไว้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบสาม นาทีนะครับ คะแนนก็ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะ จนถึงหลักหมื่นนะครับ ก็จะมีให้เราทำตามนี้เลยนะ แล้วก็สามารถเลือกในการทำแบบสำรวจได้เลยนะครับ อันนี้ผ่านไปในข้อที่หนึ่งนะครับ เมนูแรกด้านซ้ายมือนะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกได้เลยว่าเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนและเริ่มรับรายได้ การเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลย ว่าจะทำการแนะนำหรือไม่ทำการแนะนำก็ได้นะครับ ตามความสะดวกความต้องการของเพื่อนๆได้ ในการเชิญนะครับ ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะ คุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เหมือนกันสำหรับ True Money Wallet การเชิญนะครับ กดเชิญทันทีนะครับ มันก็จะมีช่องทางการแชร์ให้เรา จะมีในส่วนของ ไลน์ Messenger WhatsApp Telegram หรือเราอยากจะแชร์ไปที่ Facebook YouTube TikTok ก็กดตรงคำว่ามากกว่าได้เลย พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการแชร์เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็น Messenger กลุ่มในส่วนของ Facebook อ่า Twitter นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ต่อได้เลย ในการรับรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ เขาจะแบ่งเป็นสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง รับ หนึ่งพัน เหรียญทองนะครับ ก็ต่อเมื่อเพื่อนที่คุณ เชิญไปเนี่ยกรอกในส่วนของรหัสเชิญนะครับของคุณ จากนั้นเนี่ยรับอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนจากการทำข้อเสนองานนะครับ เราก็จะได้รับ หนึ่งพัน คะแนนตรงนี้ไป และก็ข้อที่สองนะครับรับคะแนนเหรียญทองได้โดยที่ไม่จำกัดเลย ก็คือจะได้รับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาทำได้นะครับ รายได้รวมนะครับ มันก็จะขึ้นรวมด้านล่างตรงนี้ว่าเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้รวมมาทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็แต่ละคนนะครับได้รับเท่าไหร่เขาก็จะมีชื่อขึ้นบอกนะครับ อันนี้เขาก็จะมีการแชร์ด้านล่างให้เราดูว่าวิธีการแชร์เนี่ยแชร์อย่างไรนะครับอันนี้จบไปเนาะในส่วนของข้อที่สองนะครับสำหรับตรงนี้นะ ต่อมารูปกระเป๋าเงินนะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้กระเป๋าเงินเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินของเราเลยนะครับ เรามียอดเงินเท่าไหร่เราก็สามารถแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ในการแลกหนึ่งวันนะครับ คุณจะแลกกี่ครั้งก็ได้ ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้ง สมมุติว่าเรามีเงินมากกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ สมมติเรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ เราอยากจะแลกให้ครบเลย หนึ่งหมื่น แล้วก็กดรายการ ห้าร้อย บาทไปเลยนะครับกดให้ครบนะครับ จนกว่าจะกดถอนไม่ได้นะครับผม หรือว่าจนกว่าคะแนนของเราจะหมดนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ก็จะแลกได้ที่รายการ ยี่สิบ บาทนะครับ ในการแลกนะครับผม ถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการแลกเนี่ย ก็กดดูคลิปด้านล่างได้ มีวิธีการสอนอยู่นะครับ ก็กดแล้วก็กดถอนได้เลย ถ้าเราเคยถอนแล้วนะครับ ไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะ แต่ถ้าเรายังไม่เคยถอนก็ใส่เบอร์ wallet นะครับ จำนวนเงิน ยี่สิบ บาทที่เราถอนไปนะครับ จะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดยืนยัน ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะ ก็ ห้าสิบ บาทเนี่ยถอนไปวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เดือนสี่ เอ้ย เดือนห้านะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับยอดเงินที่ถอนไป ยี่สิบ บาทเมื่อกี้นะครับ กดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับอันนี้คือการถอนเงินนะครับ ให้ดูว่าการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเร็วมากแล้วก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับที่เป็นรูปมือถือเหรียญทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปที่อยู่ในเครือข่ายของบริษัทเดียวกันนะครับ รูปแบบการเล่นรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็คล้ายๆกัน อันนี้ผมรีวิวไปหมดแล้วทั้งหมด สาม แอปนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปรีวิวให้แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ทุกเมนูก็ใช้งานประมาณนี้เลย ต่อมาการใช้ในส่วนของตัวแมวนะครับ กดตรงนี้นะครับผมตัวรูปเทนนิสนะ เพราะว่าจะเป็นการใช้ในส่วนของเพชรในการซื้อนะครับ โอเคนะครับ เราก็ให้ของเล่นแมวเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราให้ของเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดรับนะครับผม มันก็จะรวบรวมเหรียญทองให้เราอยู่ที่ด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับแมวต้องนอนนะนี่ครับแล้วก็ให้มันนอนแล้วเราก็กดรับนะ แล้วก็ทำตามภารกิจในการเล่นตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ในการรับในส่วนของเหรียญทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปเป็นการให้อาหารนะครับ สิบห้า เพชรนะ สิบห้า เพชรตรงนี้เราก็มากดตรงคำว่าเพชรนะครับ แล้วเราก็กดรับเพิ่มเติม หรือว่าจะไปทำข้อเสนอก็ได้ในการรับเพชรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการเล่นแล้วก็การถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมมียอดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสามจุดห้าหนึ่ง สตางค์นะครับวันนี้ก็จะสาธิตนะครับวิธีการถอนเงินให้ดูนะครับการถอนเงินนะครับก็กดปุ่มคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราใส่ยอดเงินตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน การถอนเงินเนี่ยเขามีให้เราเลือกด้านบนนะครับเป็นธุรกรรมที่รวดเร็ว แล้วก็เป็น ซี ทู ซี ผมเลือกเป็นธุรกรรมที่รวดเร็วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเลือกยอดเงินของเราที่มีทั้งหมดนะครับขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอย่างน้อยนะครับคุณจะต้องมี ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สี่ บาทไทยนั่นเองนะครับพอเรากดเข้ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงยอดของเราทั้งหมดตรงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเลือกวิธีการชำระเงินด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยอดเงินที่ขึ้นด้านบนนะครับ สี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์นะครับเป็นเงินบาทไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาทจุดสองสตางค์ในการเลือกวิธีการชำระเงินเนี่ยเราจะเลือกเป็นธนาคารหรือว่าเลือกเป็นกระเป๋า Binance นะครับในส่วนของเหรียญ ยู เอส ดี ที Polygon นะครับแล้วก็ Tron นะครับผมอันนี้คือเหรียญคริปโตที่เราสามารถเลือกถอนได้เหมือนกันนะสำหรับบัญชี True Money Wallet นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับด้านล่างสุดนะครับสำหรับ True Money Wallet ราคาต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับในการถอนเงินเนี่ยเขาจะให้ rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับเราก็เลือกเป็น True Money Wallet แล้วก็กดถัดไปด้านล่างได้เลยต่อมานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ในส่วนของเบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครบัญชี True Money Wallet เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นพิมพ์ชื่อ Wallet ลงไปนะครับอ่ะเป็นเบอร์ก่อนนะครับเป็นเบอร์ Wallet นะไม่ต้องใส่ชื่อแล้วนะครับผมแล้วก็กดยืนยันการขายด้านล่างได้เลยพอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะให้เราดูในส่วนของเบอร์ Wallet อีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าเบอร์ที่เรากรอกไปมันผิดเราสามารถกดยกเลิกแล้วก็ไปกรอกใหม่ได้นะกดยืนยันถ้าหากว่าเบอร์ที่เรากรอกไปถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ารอการชำระเงินนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายการขายที่เราถอนเงินเข้า Wallet ไปเนาะ สี่สิบห้าจุดสามเจ็ด ดอลลาร์นะครับเป็นเงินนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับก็มีการหักค่าธรรมเนียมไปเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาที่เราทำการถอนไปนะ สามทุ่มห้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับในวันที่ สามสิบ เดือน สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับจากที่เราถอนเงินไปนะครับไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับเงินก็เข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทจุดศูนย์สตางค์นะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนในส่วนของ True Money Wallet เข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของยอดเงินที่ได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นวันที่นะครับในการรับเงินนะครับ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา สามทุ่มห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า วินาทีนะครับเงินเข้าเร็วมากนะครับนี่คือการรับเงินนะครับใครสนใจในการทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินเนี่ยทำได้ฟรีเลยนะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ ใครที่กำลังมองหารายได้เสริมนะครับในช่วงนี้เนี่ยอยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับอยากจะโอนเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าอยากจะโอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารดูได้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานให้ทั้งหมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะอ่าโอเคนะครับผมสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store ในมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลย จากนั้นนะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อค้นหานะครับในส่วนของตัวแอปนะผมจะขึ้นรูปไว้ให้ในคลิปนะครับเป็นรูปแอป แล้วก็จะมีชื่อแอปไว้ให้ สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย แต่ถ้าเราไม่อยากค้นหาเองหรือว่าค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูที่คอมเมนต์นะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลด มีวิธีการสมัครนะครับสามารถทำตามนั้นได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยดาวน์โหลดไปบ้างแล้ว ในส่วนของตัวแอปนี้นะครับส่วนใครที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยยังไม่เคยดาวน์โหลดเลย ก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดนะครับก็กดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมาพอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครนะครับถ้าเราเป็นผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกเลย เราสมัครไม่เป็นจะมีวิธีการสมัครแยกไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดดูคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับจะมีวิธีการสมัคร วิธีการถอนเงิน หลักฐานการถอนเงินทั้งหมดสามคลิปที่ผมทำแยกไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับห้าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่เมนูที่หนึ่งด้านซ้ายล่างนะครับคำว่าหน้าแรกจากนั้นเนี่ยให้เรามากดที่สามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใส่รหัสเชิญของเพื่อนหรือว่ารหัสโค้ดที่เพื่อนเขาแนะนำเรามานะครับตรงนี้เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกของเราเองใส่ของเพื่อนก่อนได้เลยถ้ามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้แต่ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้คุณจะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความต้องการของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะตามความสะดวกนะครับต่อมาในการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในการใช้งานซึ่งตอนที่เราสมัครครั้งแรกเนี่ยทางแอปเขาก็จะสอนวิธีการใช้งานของเราอยู่แล้วนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนทำอย่างไรนะครับทางแอปเขามีสอนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของเมนูหน้าแรกกันเลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นยอดเงินของเรานะครับอันแรกนะครับสีเขียวนะครับก็คือ ยู เอส ดี ที นะครับที่เป็นดอลลาร์นะครับสีดำนะครับก็จะเป็นเหรียญ X นะครับผมก็คือเหรียญคะแนนนะครับสีฟ้านะครับก็จะเป็นเหรียญบูที่เราได้รับจากการเล่นเกมหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับการทำภารกิจต่างๆเราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้มานะครับส่วนต่อไปนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นป้ายโฆษณานะครับที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะในการทำภารกิจในการรับรายได้ต่างๆทางแอปเนี่ยเขาก็จะเลื่อนให้เราดูแบบนี้นะครับเราก็ข้ามก่อนก็ได้นะต่อมาเรามาดูในส่วนที่สามนะครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำตัวภารกิจในแต่ละวันเนาะเราสามารถกดเข้ามาทำภารกิจในการรับในส่วนของเหรียญสีฟ้าเพิ่มได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปทำได้เลยซึ่งผมทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพอเราทำจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีในส่วนของวงล้อให้เราหมุนในการสุ่มรับเงินเพิ่มด้วยนะครับสามารถทำตรงนี้ได้นะต่อมาอันนี้นะครับผมบางคนไม่เข้าใจสำหรับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินปันผลจากการโฆษณานะครับแชร์สามร้อยหกสิบเอ็ดดอลลาร์นะครับใกล้ปิดเร็วๆนี้นะครับอีกแปดชั่วโมงในการปิดกิจกรรมนี้นะครับผมวิธีการเล่นตรงนี้เนี่ยคือเราจะต้องมีเหรียญสีฟ้านะครับในการเข้าร่วมตรงนี้นะครับโดยการกรอกยอดที่เราจะต้องการเข้าร่วมปันผลตรงนี้เนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับในส่วนของคะแนนเนาะแล้วก็พิมพ์ลงไปแล้วเราก็กดยืนยันแบบนี้ได้เลยพอเรากดยืนยันเสร็จนะครับการบันทึกการบริจาคสำเร็จนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับแล้วเงินที่เราจะได้รับเนี่ยเราจะได้รับอย่างไรนะครับให้เรามากดที่ตรงคำว่าค้นหานะครับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกในส่วนของการปันผลนะครับทำอย่างไรให้ได้เยอะที่สุดนะครับมีทั้งหมดห้าวิธีนะครับหนึ่งคือการเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมายในการใช้งานของเกมโหวตในส่วนของเกมที่ชอบนะครับเข้าร่วม อ่า X Tournament นะครับแล้วก็เป็นศูนย์การค้านะเราสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับและก็รายได้ที่เราจะได้รับนะครับมันก็จะขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับผมมันจะมีสามขีดอยู่นะให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ดูรางวัลเงินปันผลตรงนี้ได้นะครับกำลังดำเนินการมันก็จะแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับพอจบภารกิจแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับเงินมานะครับอันนี้เนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญ X นะเหรียญนี้เลยนะครับก็คือเหรียญสีดำนะครับต่อมารูปบวกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับในการสร้างรายได้เพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสร้างรายได้ที่เยอะที่สุดแล้วนะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มเราก็มาเชิญเพื่อนต่อได้กดเชิญชวนตอนนี้นะครับผมแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ด้านล่างได้เลยจะเป็น Facebook Messenger ไลน์ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับในการเชิญเพื่อนขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้นะครับเขามีข้อที่หนึ่งนะครับรางวัลการเชิญนะครับแล้วก็มาดูว่าเราเชิญไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ข้อที่สองนะครับรางวัลคำเชิญหลายระดับนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้สูงสุดถึงสี่ร้อยห้าดอลลาร์เลยนะครับในการทำตรงนี้นะครับต้องเป็นการเชิญเพื่อนไต่ระดับตามระดับเลเวลนะอันนี้ของตัวเราเองนะครับเชิญเพื่อนเลเวลหนึ่งนะครับก็คืออ่า เอ หนึ่ง นะครับก็คือได้รับที่สามสิบดอลลาร์นะครับก็คือเราจะต้องไปเชิญเพื่อนให้ครบก่อนนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเนาะเลเวลสองก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะก็สามารถเข้าไปดูในช่องเพิ่มเติมได้ ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นรางวัลพิเศษนะครับประจำสัปดาห์นะก็สามารถเข้าร่วมตรงนี้ได้นะครับในการรับเงิน แต่ว่าเราต้องไปแนะนำเพื่อนนะถึงจะกดรับตรงนี้เพิ่มได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยเราได้รับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้ฟรีนะเดี๋ยวผมจะอธิบายในเมนูที่สามนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีรางวัลนะครับในการทำเงินก็คือการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจรับในส่วนของเงินฟรีนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกทำตามที่เราชอบได้เลยในส่วนของตัวภารกิจนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับในส่วนของร้านแอปร้านแอปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปเกมต่างๆนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือในนี้เนี่ยมันจะมีการเล่นในส่วนของการเดิมพันนะครับอันนี้ก็ควรระวังเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้ก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนการเล่นสมมุติว่าเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยเราไม่เข้าใจในการเล่นแล้วเราเอาเหรียญคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยไปลงทั้งหมดแล้วเงินของคุณหายไปเงินของคุณหมดไปอันนั้นเนี่ยผมไม่สามารถรับผิดชอบได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกับการเดิมพันโดยการใช้คะแนนหรือว่าเงินที่เรามีอยู่ในแอปเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับอันนี้ก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนการเล่นนะบางคนเนี่ยกดเข้าไปเล่นแล้วเงินหายแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าผมนะฮะอันนี้ก็ควรที่จะดูก่อนนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับอันนี้เราจะได้รับมาฟรีโดยการอัปเกรดระดับเลเวลได้นะครับตัวที่สองอันนี้เราต้องซื้อเอานะอันนี้ผมซื้อมานะครับโดยการใช้เงินในเกมนี่แหละเล่นๆไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาซื้อนะครับเรามาดูที่ตัวแรกนะครับนี่เนี่ยเราสามารถอัพ skill นะครับในการเพิ่มในส่วนของเหรียญคะแนนได้ตามระดับเปอร์เซ็นต์ของระดับเลเวลตัวละครนะครับแล้วก็กดอัปเกรดได้เลยพอเรากดอัปเกรดเข้ามานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นรางวัลในส่วนของเพชรนะครับเพชรนี้เราได้มาฟรีจากตัวละครของเรานะครับแล้วเราก็นำมาซื้อในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันก็ใช้เพชรยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งเลเวลสูงเนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลสิบแปดนะ วิธีการเล่นนะครับก็คือจับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงที่เป็นเลเวลเหมือนกันนะครับ โดยการซื้อก่อนนะครับ ได้รับสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยกดซื้อด้านล่าง แล้วเราก็เอามารวมกันให้เลเวลมันสูงขึ้นนะ พอเลเวลสูงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งได้นะครับเนี่ยครับ กดใช้กดใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่ที่หน้าแรกตรงนี้เลยนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้เห็นไหม อันนี้เป็นตัวที่สองที่ผมซื้อมานะครับสำหรับตัวที่สองของผมเนี่ยมันปันผลอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรับเหรียญสีฟ้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญสีดำนะครับ หรือว่าเหรียญ X เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการทำเงินนะครับ ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะ แต่ถ้าเราได้รับการติดตั้งแล้วเนี่ย เราสามารถมากดรับตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีให้เรากดรับตรงนี้นะ ในส่วนของเหรียญคะแนน แล้วก็จะได้รับกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งกล่องตรงนี้เนี่ยก็กดรับตรงนี้เลยนะครับ ถ้าถึงเลเวลยี่สิบเนี่ย มันก็จะได้รับเยอะขึ้นนะครับ ผมได้รับมาที่ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญสีฟ้าเนาะ อันนี้ก็กดรับได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญนะครับ เมนูที่สี่นี้อธิบายไปแล้วนะครับ ข้ามมาดูที่เมนูที่ห้านะครับ กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้เปิดสร้างกระเป๋านะครับ ก็เปิดสร้างให้เรียบร้อยนะตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนค่าเงินได้นะครับ โดยการดูเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ก็ได้นะ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมมีสามดอลลาร์เนาะ หนึ่ง ร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ในส่วนของการขายเหรียญนะครับ ก็คือการขายคะแนนนะครับ ในส่วนของเหรียญตรงนี้นะครับ ให้เป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับ อันนี้เราสามารถกดเข้าไปที่เหรียญได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็กดการค้าขายตรงนี้นะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีฝั่งซื้อนะครับผมแล้วก็ฝั่งขายนะนี่ครับกดมาที่ขายเลย แล้วก็กด max ทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดขายออกนะครับผมอ่านี่คือการขายกดเช็คดูความคืบหน้าได้เลยนะครับ อันนี้คือเราทำการขายเรียบร้อยแล้วเราก็กดย้อนกลับมา กดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับมาที่หน้ากระเป๋าตังค์ของเรา พอเราขายเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นค่าเงินของดอลลาร์ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจากนั้นเนี่ยกดมาที่หน้าแรกนะครับ มันก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนด้านบนตรงนี้ ให้เราดูว่าเราได้ทำการขายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการขายคะแนนนะครับ พอเราขายเสร็จนะครับ เราอยากจะทำการถอนเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ทำอย่างไรนะฮะตรงนี้มีปุ่มคำว่าถอนอยู่นะครับ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย การถอนเงินอย่างน้อยคุณจะต้องมี ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สาม บาทไทย อ่า ให้เราดูตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วเราก็กดถอนทั้งหมดได้นะครับ ถ้าเรามีเยอะเราก็กดถอนทั้งหมด การถอนเงินเนี่ยเราจะเลือกด้านบนตรงนี้ก็ได้นะ เป็นอ่ารวดเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น ซี ทู ซี ได้เลยนะครับ ผมเลือกอันแรกนะแล้วก็กดเลือกด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกวิธีการชำระเงินเป็นธนาคาร เป็นเหรียญคริปโตนะครับ มี Binance นะครับ บี เอ็น บี Polygon นะครับ แล้วก็ เอ อาร์ บี นะครับ ไม่รู้ว่ากระเป๋าอะไร แล้วก็เป็น Truemoney Wallet นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Tron นะครับ ที่กำลังปิดปรับปรุงอยู่นะตอนนี้นะครับ ราคาของ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยเขาจะให้ rate เราอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดเก้าศูนย์ สตางค์นะครับ อันนี้คือ rate การถอนเงินนะ ต่อมานะครับ วิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับ ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ตรงรูปนาฬิกานะครับ กดเข้าไป มันจะมีคำว่าซื้อนะครับ แล้วก็คำว่าขายอยู่นะครับ ในการขายเนี่ยก็จะแสดงยอดเงินตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดล่าสุดที่ผมถอนไปนะครับ ที่เปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปมานะครับ เข้า Truemoney Wallet ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเติมเงินนะครับ บางคนเนี่ยไปกดเติมเงินนะครับ โดยการซื้อนะครับ ตรงนี้นะนี่ครับ มันจะมีคำว่าเติมอยู่นะครับ ในการเติมเงินนะครับ ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยสอนในการเติมเงินนะครับ แล้วก็จะไม่รับผิดชอบใดๆในการเติม ถ้าคุณเติมเงินแล้วคุณไม่ได้รับเงิน อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมแนะนำให้เล่นฟรี เน้นฟรีอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้เอาเงินไปเติม เพื่อที่จะทำเงินเพิ่ม ถ้าเราเติมแล้วเนี่ยก็ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยเล่นฟรีได้ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับ ในการทำเงินล่าสุดที่ผมถอนไปก็ตามหลักฐานที่เปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนทั้งในส่วนของ Truemoney Wallet แล้วก็ธนาคารถอนได้เลย ถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมฟรีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ